Y Club Society ของเดิมดูกันหมดหรือยังนะครับ แต่ของใหม่มาเพิ่มกันอีกแล้วนะครับสำหรับซีรีส์วายใหม่ที่จะออนแอร์ในเดือนมิถุนายนนี้ มีเรื่องอะไรบ้างใครแสดงไปตามดูกันครับ เริ่มกันด้วยกับซีรีส์ Reset การเกิดใหม่ของดวงดาวครับ ออนแอร์ทุกวันจันทร์นะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม นะครับ และดูออนไลน์เวอร์ชัน uncut นะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีบนแอป iQIYI และเว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นนะครับ เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมาครับเรื่องของอามินนะครับในช่วงเวลาที่เขาได้รับรางวัลเกียรติยศสูงสุดของชีวิตของการเป็นนักแสดง แต่ชีวิตเขานะครับกลับได้พบว่าคนรักอย่างชาลีแอบนอกใจไปมีความสัมพันธ์กับแซมครับนักแสดงรุ่นน้อง จนทำให้ทั้งสามคนทะเลาะกันอย่างรุนแรงครับจนอามินเสียชีวิตพร้อมถ้วยรางวัลที่เพิ่งได้รับมาครับ ความตายกลับไม่ใช่จุดจบนะครับแต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นครับเมื่ออามินได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งนะครับแต่เป็นเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนครับในวันที่เขาเพิ่งจะได้เริ่มต้นการเป็นนักแสดงช่วงชีวิตที่แสนจะยากลำบากที่เป็นแค่ตัวประกอบครับฝีมือการแสดงที่แข็งเป็นท่อนไม้หลังจากตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่นานนะครับความรู้สึกก็เปลี่ยนเป็นเรื่องดีใจครับเขาตั้งใจจะใช้โอกาสที่สองของชีวิตใหม่นี้แก้ไขในอนาคตให้เป็นอย่างที่เขาต้องการให้ได้ครับ อามินนะครับเขาจะไม่ยอมเป็นคนโง่นะครับที่ตกเป็นเหยื่อของคนเลวที่ฉลาดอีกต่อไปนะครับแต่ด้วยความที่เขารู้อนาคตนะครับจึงสามารถรับมือกับทุกสิ่งและทุกคนที่เข้ามาได้แต่มีบุคคลปริศนาที่ชื่อว่าทาดาครับนักธุรกิจหนุ่มหล่อเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Cloud Enterprise ครับผู้ทรงอิทธิพลในวงการบันเทิงที่ไม่เคยอยู่ในความทรงจำของเขามาก่อนครับอามินไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยนะครับว่าทาดามาดีหรือมาร้ายหรือมาเพื่อเป็นรักครั้งใหม่ของเขากันแน่ครับอามินนะครับจะมีทาดาที่คอย support ช่วยเหลือเขาอยู่เสมอและยิ่งรู้จักยิ่งทำให้อามินได้รู้ว่าทาดาคือเจ้าของจัวยอดที่ชื่อว่า ที ดี ครับแฟนคลับลึกลับผู้ติดตามงานของเขาตั้งแต่เข้าสู่วงการนั่นเองครับอามินจะใช้โอกาสครั้งที่สองในการ reset ชีวิตของตัวเองอย่างไรนะครับมาร่วมหาคำตอบได้ในซีรีส์ Reset ครับการเกิดใหม่ของดวงดาวครับเริ่มตอนแรกไปเมื่อวันจันทร์ที่สองมิถุนายนที่ผ่านมานะครับและดูกันได้ทุกวันจันทร์นะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม เอช ดี ครับและดูได้เวอร์ชัน uncut นะครับเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีบนแอป iQIYI หรือเว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวครับนำแสดงโดย ปอนด์ พลวิชญ์ ปีเตอร์แพน ทัศพล บอมธนวัฒน์ เฟิร์สฉลองรัตน์
ผมคืออามิน นักแสดงที่ดังที่สุดแห่งยุค คุณทำแบบนี้กับผมได้ยังไง ออกไปจากบ้านฉัน บอกมา นี่ปีอะไร
ก็สองห้าสี่สองไง
คุณที่เคยช่วยผมไว้นี่
คุณจำอะไรไม่ได้เหรอ
แปลกนะ ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคุณเลย แต่เวลาอยู่ใกล้คุณ ผมกลับรู้สึก คุณเคยยังบอกไม่ถูก
ผมอยากให้คนนี้ได้มาแคส เพราะผมอยากให้เขาได้แสดงความสามารถให้ทุกคนได้เห็น
แกมาที่ทำไม
พี่ควรดูแลผม ไม่ใช่ทำเรื่องไร้น้ำใจแบบนี้
คุณมีอะไรพิเศษวะ พี่ชายผมถึงได้พิศวาสคุณขนาดเนี้ย
ผมว่าเป็นเรื่องดีนะ เพราะถ้าผมไม่ได้กลับมาเกิดใหม่ ผมคงไม่ได้เจอคุณ
ผมว่าโชคชะตาต่างหาก จะกี่ดาว กี่เดือน ผมก็จะหามาให้คุณ
ผมอธิษฐาน ขอให้ชีวิตนี้เป็นการ reset ครั้งสุดท้ายของพวกเรา
เรื่องที่ สอง กับซีรีส์ SUNTINY หรืออลวนที่พรหมลิขิตครับ ออนแอร์ทุกวันอังคารนะครับ เวลา ยี่สิบนาฬิกาบนแอป iQIYI นะครับ หรือเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวครับ เริ่มตอนแรกวันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ครับ เรื่องราวเริ่มต้นจากครูพี่ซันและน้องเหนือนะครับ คู่รักต่างวัยที่กำลังเผชิญปัญหาความสัมพันธ์ที่เริ่มมีอาการมังกรไม่แข็งครับทำให้เกิดความสัมพันธ์ตึงเครียดขึ้นนะครับซันจึงขอความช่วยเหลือจากเติร์ดนะครับหมอผีและได้สบู่วิเศษพร้อมคำเตือนไม่ให้ใช้ร่วมกันครับแต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นนะครับเมื่อทั้งคู่แช่อ่างอาบน้ำฟองสบู่ด้วยกันจนเกิดการสลับร่างหลังจากนั้นนะครับโลกของทั้งคู่พลิกผันนะครับเมื่อครูพิซันต้องอยู่ในร่างของนักศึกษาและน้องเหนือนะครับกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ทุกคนให้ความเคารพพวกเขาต้องใช้ชีวิตในร่างของกันและกันอย่างวุ่นวายโดยไม่รู้ว่าจะกลับคืนร่างเดิมได้เมื่อไหร่นะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามกันได้ในซีรีส์SUNTINY นะครับหรืออลวนที่พรหมลิขิตครับซึ่งออนแอร์ทุกวันอังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาบนเว็บ iQIYI หรือ ไอ คิว ดอท คอม นะครับเริ่มตอนแรกวันอังคารที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับนำแสดงโดยแม็กกรทัศน์ ณฐ ณฐสิชณ์ เอิร์ธกัสมนัสกัชนัทบุญทีเลิศณัฐพลอัศวเสรีนนท์เฟิร์สปิยังกูล พีพิรวิทย์ ทะเลสงวนดีกุลครับ
ไอ้นักเรียนดื้อเป็นแฟนกับครูพี่ซันนะ
ลุงอีกแล้วเหรอ
น้องเหนือ
กูว่ากูมีปัญหาแล้วว่ะ
ทำไมไม่ขันวะเนี่ย
แต่มึงลองไปหาหมอหรือยัง
โว้ย
อ่ะ สบู่จิ๋วแข็งพี่ต้องใช้สบู่ป่ะเนี่ยในคืนพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น พี่ต้องอาบน้ำด้วยสบู่อันเนี้ย แค่คนเดียวเท่านั้น
ถ้ามันสลับร่างกันไปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจะทำยังไงอ่ะ
ทำไมน้องเหนือมีแฟนแล้วไม่บอกคุณมัมล่ะ
ไม่ใช่เพราะว่าพี่ไม่รักหนูแต่เป็นเพราะว่าพี่รักหนูมากต่างหาก
พี่เสียใจนะที่ทำให้น้องต้องเจออะไรแบบนี้
จงคืนร่างให้คู่รัก สลับคืน
เรื่องที่สามนะครับกับซีรีส์จารึกรติชานะครับ Memory of Rati บันทึกความรักของรตินะครับออนแอร์ทุกวันศุกร์นะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และรับชมย้อนหลังนะครับทาง Netflix เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้นะครับเรื่องราวของบันทึกความรักของรตินะครับเด็กกำพร้าลูกบ่าวนะครับแต่ได้รับการเอ็นดูจากผู้เป็นนายนะครับซึ่งเดินทางกลับสยามในรอบ ยี่สิบ ปีนะครับในฐานะล่ามประจำตัวของคณะทูตฝรั่งเศสนั่นเองนะครับทำให้เขาได้กลับมาพบกับทีธรรมนะครับผู้มีตำแหน่งเป็นถึงปลัดทูตของกระทรวงศึกษาธิการนะครับจากรักครั้งแรกนะครับตั้งแต่สบตาสู่สหายคนสนิทความรู้สึกที่มีต่อกันชัดเจนมากขึ้นจนเกิดเป็นความรักนะครับแต่ก็ต้องเก็บซ่อนไว้ท่ามกลางอุปสรรครอบตัวมากมายที่ยากจะหลีกเลี่ยงได้ครับเช่นเดียวกับความสัมพันธ์ที่ต่างกันทั้งสถานะและชนชั้นทางสังคมของบ่าวใช้แรงงานและนายน้อยเดชครับอัศจรรย์แห่งรักแท้นี้นะครับจะช่วยให้ความรักของพวกเขาเบ่งบานท่ามกลางความขัดแย้งได้อย่างไรนะครับติดตามได้ในซีรีส์จารึกรติชานะครับ Memory of Rati ครับออนแอร์ทุกวันศุกร์นะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า รับชมย้อนหลังทาง Netflix เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเริ่มตอนแรกวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้นะครับนำแสดงโดยเกรท สพล อินสาริน อู๋ ธนบูรณ์ บูม ธราธร
ผมชื่อธีรธร
ผมชื่อ
รติแปลว่าความยินดียินดีที่ได้พบกันนะครับผมขอโอกาสรับรองแขกบ้านแขกเมืองนะครับคุณรติ
คุณที
เรียกพี่ได้ไหม
เรื่องงานมั่นงานแต่งไม่มีอะไรขัดข้องใช่ไหม
เป็นใครมาสอนกู
วันใดที่น้องต้องกลับฝรั่งเศสน้องคงต้องคิดถึงพิธีมากเป็นแน่
แค่น้องลับตา พี่ก็คิดถึงเสร็จแล้ว ทั้งกายและใจของพี่จะคิดคำนึงถึงน้องรติแต่เพียงผู้เดียว ใจของพี่จะเป็นของน้องผู้เดียวไม่มีวันเปลี่ยน และพี่จะทำทุกอย่างให้ความรักของเราสองคนเป็นจริงให้ได้
ทั้งหมดนี้นะครับก็คือซีรีส์วายนะครับที่จะออนแอร์ให้เราได้ดูในเดือนมิถุนายนนี้นะครับอย่างไรแล้วนะครับก็ฝากช่วยส่งกำลังใจส่งสติกเกอร์หรือ donate ให้กำลังใจกันได้นะครับหรือกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่านะครับในคลิปต่อไป Y Club Society นะครับจะนำเรื่องราวของหนุ่มวายคนไหนหรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้ดูกันอีกนะครับ